ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะได้เห็นข่าวคราวดราม่ามีคนอยากมีบ้านแต่ซื้อบ้านไม่ได้ก็ไปถูกหลอกลวงจ่ายเงินไปไม่ได้บ้านเกิดเป็นเรื่องดราม่ากันขึ้นมาในกระแสร้อนในสังคมแต่อยากให้ทุกคนนะคะได้มารู้จักกับโครงการซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารเฉพาะกิจต้องบอกวันนี้ว่าเป็น ส่วนของ เอ เอ็ม ซี นะคะของรัฐและภาคเอกชนที่ได้ร่วมมือกันค่ะคุณผู้ชม เขามีโครงการนี้นะบางคนอาจจะยังไม่ทราบชื่อว่าโครงการบ้านสร้างตัวทำให้คนที่อยากมีบ้านเนี่ยค่ะสามารถที่จะเข้าถึงบ้านของตัวเองสามารถกู้ซื้อบ้านได้ง่ายขึ้นเป็นความร่วมมือระหว่าง วี บียอนด์ Development นะคะจำกัดมหาชนแล้วก็ BAM ค่ะบสก.ได้มีการร่วมมือกันแล้วก็ได้มีการลง เอ็ม โอ ยู กันไปตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะเพื่อจะขยายตลาดที่อยู่อาศัยทั่วประเทศเป้าหมายอย่างที่บอกเพิ่มโอกาสให้คนไทยมีบ้านที่มีคุณภาพด้วยในราคาที่เอื้อมถึง โครงการบ้านสร้างตัวนั้นเป็นอย่างไร บ้านรีโนเวทพร้อมอยู่ค่ะนั่นหมายความว่าเป็นบ้านมือสองแหละเพราะว่าเป็นบ้านในมือ BAM BAM บอกว่าอมทรัพย์ไว้นานแล้วเอามาปล่อยเถอะหยิบมารีโนเวทให้มีลักษณะเป็น smart home ค่ะมีโซลาร์เซลล์มี อี วี Charger มีระบบประหยัดพลังงานและตรงนี้คุณผู้ชม ราคาไม่เกินสามล้านบาทที่ผ่านมาที่เรานำเสนอเราจะพบว่าอสังหาริมทรัพย์หรือบ้านราคาต่ำกว่าสามล้านเป็นกลุ่มที่ reject rate สูงแต่โครงการนี้จะนำเอาทรัพย์ราคาไม่เกินสามล้านมาให้กับกลุ่มที่อยากมีบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเป้ากับกลุ่มรายได้ปานกลางนะคะเริ่มต้นผ่อนเนี่ยหลักพันบาทเขาฟิกให้ด้วยว่าสามปีแรกผ่อนเท่าไหร่ที่คุณจะไหวเงินดาวไม่มีค่ะศูนย์บาท สินเชื่อสูงสุด หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักประกันพื้นที่จุดไหนบ้างนะคะ location กรุงเทพปริมณฑลแล้วถ้าจบจากจุดนี้เขาจะขยายต่อค่ะไปสู่ภูมิภาคโครงการนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะโดยแบ่งเป็นเฟสหนึ่งให้กับข้าราชการก่อนพนักงานที่เป็นเงินเดือนประจำก่อนแล้วเดี๋ยวเฟสสองค่ะจะขยายไปถึงประชาชนกลุ่มทั่วไปด้วยทีนี้คุณผู้ชม โครงการดีๆแบบนี้นะคะเป็นความร่วมมือค่ะของ BAM และเอกชนอย่าง วีบียอนด์ เอาทรัพย์ BAM มา วีบียอนด์ เอาไปดำเนินการพัฒนา ใช้แนวทางนะคะ Fix and Flip คือซื้อมา ทรัพย์เนี่ย มาเป็นของ วีบียอนด์ เอามาซ่อมค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ซ่อมเรียบร้อยปล่อยขายค่ะในมิตินี้เนี่ยมีทั้งการเพิ่มมูลค่าเพิ่มสภาพพร้อมขายแล้วก็กระตุ้นตลาดมือสองได้อีกด้วยเป็นการใช้ทรัพย์ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็เสริมความเข้มแข็งของทั้งสององค์กรผ่านการผนึกความร่วมมือโดยผู้เชี่ยวชาญทีนี้อยากจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปฟังวิสัยทัศน์ มุมมองแนวคิดแล้วก็ insight เบื้องหลังก่อนจะมาเป็นโครงการบ้านสร้างตัวบางคนมีคำถามว่าแล้วมันจะสร้างตัวได้อย่างไร มีคำตอบครบถ้วนนะคะพาคุณผู้ชมไปฟังการให้สัมภาษณ์บางช่วงตอน ในรายการ THANTALK Interview เป็นรายการทางออนไลน์ คุณผู้ชมอยากฟังเต็มๆ ไปเปิดฟังต่อได้ใน YouTube ของฐานเศรษฐกิจนะคะ ไปฟังบทสัมภาษณ์จากดรวรเดช รุกขพันธ์ค่ะ หรือว่าคุณวอย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วีบียอนด์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนเกี่ยวกับเรื่องของโครงการบ้านสร้างตัวกันค่ะ
บียอนด์ของเราเองเนี่ยเป็นรูปแบบในธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นโบรกเกอร์นะครับที่เป็นตัวกลางในการที่จะเอาผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยมาเจอกันนะครับแล้วเราก็ใช้รูปแบบของเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะมาเชื่อมผู้ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยเข้าด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็ทำรูปแบบของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่เป็นข้อจำกัดมากมายนะครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงยากเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เข้าถึงง่าย เราเป็นแพลตฟอร์มครับที่ที่เชื่อมผู้ซื้อเนี่ยที่สนใจในการจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบนะครับแล้วเราก็มี developer มากมายที่ตั้งแต่ระดับต้นของประเทศไปถึงระดับกลางระดับ local นะครับมีทุกระดับเลยในการที่จะมีสินค้าเนี่ยที่ตอบโจทย์ให้กับผู้คนที่ต้องการอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการอยู่อาศัยนะครับรูปแบบของการลงทุนที่ซื้อไว้เพื่อปล่อยเช่า
อืม
หรือรูปแบบของการซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร แล้วก็มีอีกแพลตฟอร์มที่เราอยากจะนำเสนอก็คือ Property Mall นะครับเป็น Property Tech ที่เรากำลังเปิดตัวเป็นแพลตฟอร์ม Property Mall ที่รวมอสังหาริมทรัพย์ทุกรูปแบบคอนโดบ้านทุกอย่างทุกแพลตอยู่ในแพลตฟอร์มเราอะครับ
อืม
ส่วนใหญ่จะอยู่ในโครงการหลากหลายทำเลเลย แล้วก็สามารถเลือก Search Location ที่เราเดินทางบ่อยๆเนี่ยแล้วก็ขึ้นโครงการคล้ายๆกับเราเลือกจองโรงแรม
อืม
ว่ามีโรงแรมอะไรอยู่ใกล้เราบ้าง อันนี้ก็โครงการที่อยากจะไปอยู่ใกล้นั้นมีหมดเลยในระดับราคาที่เราซื้อได้นะครับหรือผู้คนสนใจ
อันนี้คือเป็นอสังหาริมทรัพย์มือสองเนาะถูกไหม
ใช่ใช่ครับทั้งมือสองแล้วก็มือหนึ่งจริงๆบ้านที่ไม่เคยมีคนอยู่เลยเกินครึ่งนะครับก็เป็นบ้านที่ใหม่เลยเรียกว่ามือสองแต่ไม่เคยมีใครอยู่
เรียกอย่างนี้เราเรียกว่ามือสองใช่ไหม
ยัง ใช่เพราะหลังโฉนดมันถูกตีตาในการโอน
อา
แล้วก็ บริหารสินทรัพย์ยึดไปธนาคารยึดไปแล้วก็ไปประมูลขายทอดตลาดประมูลกลับมาเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอ็น พี เอ พอโฉนดมันตีตาสองครั้งเราก็เลยเรียกว่า second hand
Second hand
เราทำ segment ของบ้านของบ้าน
ค่ะ
innovation ในภายใต้ วี บียอนด์ บริหารเนี่ยเรามีบ้าน innovation ที่มีบ้านเอาเอาไปตกแต่งบ้านไป renovate บ้าน และเอานวัตกรรมครับพวกโซลาร์เซลล์
อาใช่เราเคยคุยกันอืม
ที่ชาร์จอี วี Automation เข้าไปติดอันนั้นคือ segment บ้าน innovation แล้วก็มี segment บ้านอีกอันหนึ่งที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคก็คือ segment ที่เราทำโครงการเรียกว่าบ้านสร้างตัว นะครับบ้านสร้างตัวเนี่ยถ้าถ้าถ้าคอนเซปต์มันก็คือจริงๆเราอยู่แล้วเราสร้างตัวได้นะครับคือบ้านที่สามารถเหมือน
อืม
fix rate ในการผ่อนเราก็ fix เลยว่าต่อเดือนเนี่ยทุกคนจะกังวลที่สุดในการซื้อบ้านหรือคอนโดสักหลังหนึ่งว่ามันผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะ
อืม
รายจ่ายมันจะถูกกว่าค่าเช่าจริงไหม
อืม
แล้วก็จากการที่จะทำให้เราซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเราต้องเสียเงินอะไรบ้างแล้วก็ fix rate เลยครับเราเรียกว่าโครงการบ้านสร้างตัวคือ fix rate ในการผ่อนเนี่ยต่อเดือนเนี่ย ห้าพัน บาทที่เหลือเราออกให้ Subsidize นะครับแต่ว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะไม่เกินราคาขายอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบาทนะครับเป็น segment แรกเป็น phase แรกที่เราได้แถลงข่าวร่วมกับบริหารสินทรัพย์ชื่อดังไปก็คือนั่นนั่นคือบสก
อืม
BAM นะครับก็ผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือน แล้วก็fix rate ให้แบงค์ไหนร่วมโครงการก็จะผ่อนแค่ ห้าพัน ไม่ร่วมโครงการที่เหลือเราก็ subsidize ให้ในเรื่องของงวดผ่อน
อืม
ในช่วงระดับเวลาประมาณไม่เกิน สาม ปีแรกนะครับ
อืม
เรียกได้ว่าพออยู่แล้วเนี่ยสร้างตัวได้แน่ๆ เราก็เลยไปคุยกับทางพอดี ซี อี โอ ได้ย้ายมาใหม่นะครับ ซี อีโอก็ท่านดรรัก
ดอกเตอร์รัก วรกิจโภคาทรอืม
ครับ เก่งมากนะครับท่านท่านก็มีวิสัยทัศน์ที่ผมต้องผมเองก็ชื่นชมเพราะว่าท่าน
ขานั้นเขาก็ช่วยคนเยอะ
ใช่เป็นแบงค์เลยเป็นแบงค์แบบโซเชียลเอามาจากธนาคาร แล้วก็มีมุมมองที่เป็นอะไรที่เพื่อสังคมและเข้าใจผู้คนที่ใช้วิถีของสินเชื่อ เพราะท่านมาจากผู้บริหารธนาคาร
Exim มาก่อน
อ่า Exim Bank อิสลามแบงค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มาผมก็เลยได้มีโอกาสหารือกันท่านว่าเราทำโครงการอะไรสักอย่างหนึ่งกันที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยมีบ้านอยู่ แล้วด้วยสินค้าของบริษัทบริหารสินทรัพย์
อืม
BAM เนี่ยมีสินค้าอยู่ ผมเรียกได้ว่านานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้ขายด้วยผมเห็นก็เรียกว่าคุณท่านดรก็พูดเองนะครับ ท่านดรรักก็ ซี อี โอ ก็บอกว่าเราเราอมทรัพย์กันมานานนะครับ ก็เราเอามาคายกันนะครับ แล้วก็ด้วยกลไกของอย่างที่เราทราบครับพี่ฟังหนี้เสียกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
นะครับ จากภาวะโควิด เศรษฐกิจอะไรต่างๆ ที่ผ่านมาเราเราเรารองรับกันมาเต็มรูปแบบแล้ว
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าถ้าเป็นน้ำในเขื่อนเนี่ยเขื่อนมันกำลังจะล้น วันนี้ถ้าเราไม่ระบายน้ำในเขื่อนเนี่ยหมายความว่าระบายสินทรัพย์นั้นออกเนี่ยเขื่อนมันก็รับน้ำใหม่ไม่ไหว
อืม
กลไกของเศรษฐกิจมันก็จะเปลี่ยนไปอะพี่ฟัง ผมก็เลยอยากให้ให้กลไกเนี่ยมันสวยงามต่อไป ก็เลยได้หารือกับท่านดรลักษณ์ว่าเออเราทำยังไงให้สินทรัพย์เราระบาย
อืม
กระจายบ้านไปสู่ผู้คน แล้วเราทำให้ผู้คนเนี่ยได้มีบ้านอยู่ แล้วเราก็ได้ระบายน้ำในเขื่อนที่มันกำลังจะล้นเนี่ยออกไป
อืมๆ
เราจะได้รองรับน้ำใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งซึ่งต้องยอมรับว่ามันกำลังจะมีเร็วๆนี้แน่ๆนะครับ ก็เลยทำโครงการนี้กันเกิดขึ้น
อืม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการดำเนินการละ แล้วก็มีโอกาสได้เลือกสินทรัพย์มากมาย ส่วนใหญ่อยู่อยู่ในโซนที่เป็นทำเลที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าก็ยังมีอยู่
ว่าจะมีอยู่
ใช่ แล้วก็
อุ๊ยต้องเข้าไปดูแล้ว <laughs>
ยังมี ใช่ แล้วก็มีทำเลแบบค่อนข้างแบบเฮ้ยราคามันก็ยังไม่แพงมาก แล้วก็เรียกได้ว่าจับต้องได้
ค่ะ
เฟสแรกที่เราทำเนี่ยราคาขายทุกหลังไม่เกิน สาม ล้านบาท วันนี้ถ้าผู้คนที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลาง ไม่ซื้อบ้านวันนี้ สอง ปีนี้ สาม ปีนี้ สี่ ปีนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้ซื้ออีกแล้ว
จะยากขึ้นแล้วนะ
ใช่ครับ เราอาจจะเป็นผู้เช่าไปตลอดกาลก็ได้
จะค่อย ๆยาก
ไปดูที่ลอนดอนนะครับ ตอนนี้เราไปลอนดอนเนี่ยห้องตารางเมตรเล็กๆเนี่ยห้องหนึ่งแบบ
อืม
สี่ห้าสิบ ล้าน หกสิบ ล้าน ผู้คนกับรายได้เนี่ยไม่สามารถสอดรับกันได้แล้ว
อืม
หมายความว่าถ้ารายได้ยังเดือนหนึ่งสองสามแสน ไม่สามารถซื้อคอนโด ห้าหกสิบ ล้านที่มันต้องผ่อนเดือนละ สองสามแสนเหมือนกันเนี่ย
ได้แล้ว เขาก็ต้องเช่าเหมือนกันแบบนี้
ได้แล้ว เขาก็ต้องเช่าละ ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเช่าล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีการซื้อละ
อืม
เพราะว่ารายได้มันไม่สอดคล้อง ประเทศไทยกำลังจะเข้าไปสู่กลไกนั้นเช่นกันในอนาคต คือเมื่อไหร่ที่ความสามารถเราก็ไม่โทษว่าเป็นความสามารถรัฐบาลด้านเดียวนะครับศักยภาพในการ
อือฮึ
เอ่อของคนด้วยก็สำคัญว่าถ้ารายได้เราไม่เพิ่มเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะขยับตามราคาสินค้าที่มันมีภาวะเงินเฟ้อดอกเบี้ยต้นทุนต่างๆเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นไปเนี่ยคนก็จะมีโอกาสที่มีบ้านน้อยลงจริงๆ
อืม
เพราะอนาคตข้างหน้าเนี่ยในการซื้อบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าราคามันอาจจะจับต้องยากละเราอาจจะเป็นผู้เช่าไปตลอดกาลครับ
อืม
อันนี้ผม ผมยืนยัน
เรียกว่าเป็นโครงการนะคะที่ทำให้คนที่อยากมีบ้านหรือว่าฝันอยากมีบ้านสามารถเข้าถึงบ้านในฝันได้ง่ายขึ้นนะคะเป็นความร่วมมือจาก วีบียอนด์ แล้วก็ทาง BAM นั่นเองค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ